ย้อนรอยเรื่องเล่าเรื่องผีกระสือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งชาวบ้านต่างเล่าลือว่าพบเจอผีกระสือทำให้ผู้คนอยู่ไม่เป็นสุขจึงต้องไปหาหมอผีมาปราบในสมัยอดีตเคยมีความเชื่อว่าผีกระสือนั้นเป็นภูตชนิดหนึ่งซึ่งวิบากกรรมที่ทำให้เป็นภูตคือตอนเป็นมนุษย์ได้หากินทางมิชอบหลอกลวงต้มตุ๋นเพื่อนมนุษย์พอตายไปแล้วจะไปเป็นเปรตก่อนมีความหิวโหยมากชอบกินของบูดของเน่าเพราะวิบากกรรมมีพฤติกรรมสกรปรกโลภมากอยากได้ทรัพย์ของผู้อื่นในทางมิชอบพอพ้นสภาพจากเปรตหากกรรมยังไม่หมดก็จะมาเกิดเป็นภูตจะกินได้เฉพาะของสกรปรกของคาวของเน่าเหม็นเข้าสิงได้เฉพาะบุคคลที่มีวิบากกรรมเหมือนที่ตัวเองเคยทำตอนเป็นมนุษย์มันถึงจะดูดเข้าหากันได้ไม่ใช่อยากเข้าสิงใครก็สิงผีกระสือจะเข้าสิงเฉพาะในผู้หญิงช่วงเวลากลางวันจะมีร่างเหมือนผู้หญิงทั่วไปมีพฤติกรรมแปลกๆคล้ายคนป่วยแต่พอตกกลางคืนวิญญาณร้ายที่สิงอยู่ในส่วนลึกของจิตใจจะบีบเค้นให้ศีรษะและอวัยวะภายในหลุดออกจากร่างลอยออกไปหาเหยื่อกินวัวควายสัตว์เล็กๆอย่างกบเขียดชอบเครื่องในไส้แบบสดๆและที่โปรดปรานมากคืออุจจาระคนสมัยก่อนจะขุดหลุมใช้เป็นส้วมชั่วคราวทำให้ผีกระสือสามารถไปกินอุจจาระได้ง่ายจนชาวบ้านทนไม่ไหวต้องให้หมอผีมาปราบการปราบกระสือไม่สามารถไล่ออกจากร่างของเหยื่อเคราะห์ร้ายได้เพราะวิญญาณได้อย่างลึกในร่างกายและจิตใจของเหยื่อการปราบกระสือต้องฆ่าคนที่เป็นเหยื่อไปเลยการสืบทอดทายาทของผีกระสือมันจะทำให้ผู้เป็นทายาทต้องกินน้ำลายของมันเองจากนั้นทายาทก็จะค่อยๆซึมซับความเป็นกระสือไปทีละเล็กละน้อยจนในที่สุดก็กลายเป็นทายาทกระสือในปัจจุบันยังไม่ปรากฏข้อมูลที่แน่ชัดว่ามีผู้พบเห็นกระสืออยู่หรือไม่หรือผีกระสืออาจจะหายไปกับวัฒนธรรมวิถีชาวบ้านที่ถูกกระแสกาลเวลาเปลี่ยนไปทางด้านวิทยาศาสตร์อธิบายเรื่องผีกระสือว่าสิ่งที่เห็นเป็นดวงไฟยามค่ำคืนนั่นเป็นดวงไฟที่ลุกโชนจากโมเลกุลของก๊าซมีเทนที่เกิดจากการสะสมของซากเน่าเปื่อยของอินทรีย์สารที่อยู่ในท้องทุ่ง